ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมอีกตามเคยครับ ทางช่องพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาติดตามโครงการสร้างบ้านใหม่ครับ เมื่อวานนี้พากันมุงครับ มุงไอ้เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ทีนี้ก็สิขึ้นตะลบครับเนี่ย ลบ ขึ้นลบแล้วก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ การมุงหลังคาครับ บลูสโคป บลูสโคป สแนปล็อก ว่าซั่น <laughs> บอกยากก็ว่าพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ตัดส่วนที่เหลืออยู่นะครับเนาะ ตัดส่วนที่เหลือ เอาจังซั่นครับ นี่จังแบบนี้ครับ ส่วนที่มันได้บ่เต็มครับ ตัดใส่แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็ แล้วก็ใส่ลบครับ ใส่ลบก็เป็นเสร็จสรรพ เมื่อวานนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดหน้าต่างครับ เมื่อวานนี้ช่องหน้าต่างนี่ครับ ช่างเพิ่นเฮ็ด นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นลักษณะแบบหน้าต่างโชว์จักหน่อยหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูครับ ตอนนี้ช่างกำลังก่อสร้าง ก่อสร้างขึ้นอิฐ ก่ออิฐครับ ก่ออิฐ ก่ออิฐเฮ็ดประตู ทางพุ้นก็รถแมคโครเฮาครับ รถแมคโครเมื่อวานก็ติดแอร์ครับนั่น สีส้มๆ นะครับ สีส้มๆ แดงๆ นะครับนั่น เพิ่นติดแอร์ เพิ่นซื้อแอร์มาใหม่ครับ สั่งมานี่ ได้ยินว่าเฉพาะแอร์นี่ 12,000 ว่าซั่นว่า ตัดอิหยังอีกบ่เนี่ย ตัดตรง แอร์นี่ 12,000 ครับ ค่าติดตั้งอีกประมาณ 1,500 นะครับ มื้อนี้ลงงานมื้อแรกครับ เพราะว่าช่างมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็สิได้ลงมือแล่นดินตักดินกันครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังก่อประตูอยู่ นี่ครับประตู ประตูหน้าต่างตอนนี้ก็ ถ้าเบิ่งลักษณะจังซี่ครับ ก็สิเป็นรูปเป็นเค้าเป็นโครงของห้องของเฮือนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นห้องโถงครับ ตรงนั้นห้องนอน นั่นประตูห้องนอนครับ ตัวนี้ก็ประตูห้องนอนครับ ตัวนี้หน้าต่าง หน้าต่างโชว์ด้านนอก ตรงนั้นก็หน้าต่างห้องรับแขก หน้าต่างห้องรับแขก ประตูหลังบ้าน ไปหั่นก็สิเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำสองห้อง นี่ช่างเพิ่นกำลัง <coughs> เฮ็ดกันอยู่ครับ <coughs> มื้อนี้แล้วครับ มื้อนี้แล้ว มื้อนี้เสร็จ อันเสร็จนี่คือเสร็จอันโครงหลังคาเลยครับ <laughs> เสร็จนี่คือเสร็จหลังคาครับ บัดนี้ได้ยินเพิ่นว่าต่อไปนี่ก็สิเป็นการก่อฉาบครับ ก็สิเป็นฉาบ ต่อไปเป็นฉาบ จับเสี้ยมแล้วก็ฉาบ ฉาบแล้วบัดนี้ผมได้ยินช่างเพิ่นเว้ากันดอกว่า เพิ่นว่าก็สิเฮ็ดฝ้าครับ เฮ็ดฝ้าแล้วจั่งปูกระเบื้องว่าซั่นว่า เฮ็ดฝ้าแล้วจั่งปูกระเบื้อง นี่ครับ นี่บ้านโดยภาพรวมครับพี่น้อง ใช้เวลาเฮ็ดนี่บ่ทันได้ถึงเดือนนี่พี่น้อง เริ่มขึ้นเสาเอกเสาโทวันที่ 22 เดือนมกราคมครับ วันที่ 22 เดือนมกรา ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะฮะ ปัก วันที่เท่าใดปักมื้อนี้ <laughs> ตามในโทรศัพท์ว่าซั่นว่า โทรศัพท์มันถ่ายภาพอยู่ <laughs> จำบ่ได้ครับวันที่ จำได้แต่มื้อนี้วันศุกร์ครับ <laughs> จำได้แต่ว่ามื้อนี้วันศุกร์ วันที่ 9 บ่เหรอ น่าจะวันที่ 9 เนาะมื้อนี้เนาะ เออ วันที่ 9 มื้อนี้ หม่องใด หม่องใด ลงหม่องใด ออกช่องยูทูบบ่นี่ บ่เอาบ่ บ่เอาบ่ แน่ บ่เอาพะนะ เออครับ บ่เอา บ่เอาก็บ่ถ่ายเพิ่นล่ะ <laughs> หม่องไอ้กกป่ายูคาหั่นบ่
เออ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่
อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวอันรถมันไอ้แต่งทางอันแล่นลงนี่แล้ว เดี๋ยวไปบ่อเพิ่นล่ะ ครับ ครับ นี่ครับ เพิ่นแต่งทางครับ แต่งทางลง แต่งทางลง เพิ่นสิเทถมบ่นี่ครับ บ่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านนี่ครับ บ่นี่เฮ็ดบ้านแล้วเอารถแมคโคร รถแมคโคร รถดัมครับ มาจอดอยู่ตรงนี้ล่ะ พี่น้องสัญจรไปมาก็ติดต่อการติดต่องานได้สะดวกสบายครับ บ่ต้องเข้าไปในบ้านคือเก่าแล้วครับ ระหว่างเส้นทางบ้านดอนหันนะพี่น้อง เส้นทางบ้านดอนหันไปบ้านหนองเขื่อนช้างครับ ไปบ้านหนองเขื่อนช้างนี่ครับ อยู่ตรงโรงน้ำครับ โรงน้ำแสนประเสริฐนี่ครับ อยู่ตรงข้ามกันนะ พี่น้องก็ติดต่อการติดต่องานก็แวะเข้ามาได้ครับ บ่ว่ารถแมคโคร บ่ว่ารถดัมครับ แมคโครน้อย แมคโครใหญ่ เฮามีใช้บริการพี่น้องครับ พุ่นละแอร์เพิ่นน่ะพี่น้อง แอร์เพิ่นติดใหม่ พอสิไปแล้วบ่นั่น ตั้งหน้าอุลุดอุลุดไปแล้วครับ เพื่อละสิมันไปบ่อดินครับ เดี๋ยวผมก็สิเตรียมตัวไปแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ผมเอาจระบีอัดไว้ จระบีอัดตัวนี้ไว้ครับเนี่ย ไอ้แต่เก่ามันสิมีอัน ไอ้ที่อัดจระบีอยู่ข้างบนนี่เนาะครับเนาะ ตอนนี้มันโดนต่อโดนหลาย มันสึก มันนั่นเรียบร้อยแล้ว อัดบ่เข้าแล้ว ผมโป้เลยครับ อ่ะ โอเคครับ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับ โดยภาพรวมครับ เดี๋ยวผมสิไปแล่นดินก่อน เดี๋ยวความคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวผมสิอัพวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เอา สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ